สวัสดีครับผมแม็กนะฮะตะวันชูชัยยี่สิบสี่ปีครับ เป็นนักร้องกลางคืนแล้วก็งานสัมมนาทั่วไปทั่วประเทศเลยครับในวันนี้ มีความฝันอย่างหนึ่งคือเวลาร้องเพลง ผมจะคิดเสมอว่า อยากให้ทุกคนสนุกมันและซึ้งไปกับทุกเพลงที่ผมร้อง ความฝันนั้นอยากมีคอนเสิร์ตทั่วประเทศครับเพราะผมเชื่อว่าทุกครั้งที่ร้องเพลงทุกคนจะมีความสุขและมันเต็มที่ไปกับมัน แนวเพลงนะครับก็หลักๆที่ชอบคือเป็นเพื่อชีวิตของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ นะครับแต่ก็ร้องได้ทั่วไป นะฮะ กี่วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย ศอกซ้อนซ้ำซ้ำ คงคงซ้ำซ้ำวนวน ผมจะทำให้ทุกคนอึ้งและมันสุขเศร้าไปกับมันเจอกันด้านบนครับ
Keep your light shining.